Hitler's not playing by the rules, so neither shall we.
กัสมัชฟิลิปส์ ฉันมีภารกิจใหม่ อยากให้นายนำทีม ขอบใจมากจ้ะ
มีแผนอะไรครับ
จัดการเรือดำน้ำเยอรมันในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ
เรากำลังแพ้สงคราม ฮิตเลอร์ไม่ยอมเล่นตามกฎ เราเองก็เช่นกัน เราต่างก็รู้ดีว่าข้างบนเน่ะไม่ค่อยจะปลื้มผมสักเท่าไหร่นะ
เหตุผลที่ทำให้พวกนั้นไม่ชอบขี้หน้านาย คือเหตุผลที่ทำให้ฉันเชื่อมือนาย
ถ้าจะให้ผมลุย ผมต้องใช้ทีมของผมเอง แต่ท่านต้องไม่ชอบพวกเขาแน่ เพราะพวกเขามัน
อย่า
บ้า
งานนี้ไม่บ้าคงไม่ได้
ภารกิจนี้จะไม่มีการแทรกแซงเป็นภารกิจที่อยู่นอกบันทึก ถ้าเราพลาด อังกฤษต้องเลียบูทพวกเยอรมันไปชั่วกาลปาวสาน
ข้าบอกมันว่านี่มันไม่ใช่หมา เมียข้าต่างหากว้า
<laughs> มุกเข้าเฉียบ แกกับปฏิบัติการของแกโคตรจะบ้า ยกเลิกภารกิจเดี๋ยวนี้ ว่าไงนะ ได้ยินไม่ชัดเลยเนอะได้โปรดไปตายซะ ชัดไหม แสบจรชนคนพลิกโลก เดือดสนั่นรับเมเดย์ 1 พฤษภาคมนี้